คาถาสำหรับนวดแผนโบราณ รวมถึงสปาเป็นพระคาถาของครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีร้อยแปดรวมถึงปู่ชีวกโกมารภัจด้วยพระคาถาศักดิ์สิทธิ์คาถาสำหรับนวดแผนโบราณแต่โบราณนั้นมีมาสมัยเมื่อเก่าเมื่อก่อนนะครับท่านที่นวดธรรมดาทั่วไปหรือสปาหากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนวดคลายเส้นแต่บอกว่าเคยกระดูกหักมาก่อนหรือกำลังรักษาให้ใช้พระคาถานี้บริกรรมท่องจำให้แม่นแล้วนวดไปเรื่อยๆให้นึกถึงครูบาอาจารย์ให้ท่านมาช่วยผู้นี้จงหาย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 ปวดข้อและช่วยต่อกระดูกต่อเส้นเอ็นให้ประสานให้เข้าที่ดังเดิมด้วยพระคาถานี้หลังจากนั้นเราก็อธิษฐานนะครับโดยการพูดว่าพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้ขอบคุณครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีชีวกรวมถึงปู่ฤาษีร้อยแปดจงช่วยประสิทธิ์ประสานพระคาถาปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บเหน็บชาเส้นเอ็นที่ตึงถึงกระดูกที่หักทุกข้อจงต่อจงติดต่อดังเดิมให้ดีมีร่างกายแข็งแรงขอให้จงสำเร็จจงหายจงหายและจงหายด้วยพระคาถานี้ด้วยเถิดสาธุหลังจากนั้นเราก็ท่องพระคาถาต่อดังนี้พุทธังปิดตังธัมมังปิดต่อสังฆังหล่อติดนิมิตติดต่อโอมลาลาจะขัดกระดูกหักดูกมาต่อข้อหักข้อมาตำเอ็นจำมาด้วยลูก กูจะผูกให้ติดกันสวาหะสวาโหมจัตตาโรปัตตายถาเอโก ตถาอธิฐาหิพระคาถาบทนี้ยังใช้ในการเสกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันเลียงผาหรือน้ำมันอื่นๆโดยนำมาชโลมบริเวณผิวหนังตรงที่กระดูกหักจากนั้นใช้วิธีกลึงนวดเบาๆก่อนเพื่อให้น้ำมันค่อยซึมเข้าไปในผิวหนังจึงนวดและทำให้กระดูกค่อยๆติดกันระหว่างที่นวดนั้นอาจบริกรรมภาวนาพระเวทกำกับด้วยการรักษาด้วยวิธีเสกอาคมและนวดด้วยน้ำมันแผนโบราณนี้รักษาคนป่วยที่กระดูกหักกระดูกดอกหายดีแล้วอย่างนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเสร็จเราก็ท่องพระคาถาเสริมไปอีกนั่นคือพระคาถาประสานภายในเมื่อทำภายนอกเรียบร้อยแล้วก็ประสานภายในโดยท่องพระคาถาต่อกระดูกต่อด้วยพระคาถาประสานในดังนี้โอมนะเนื้อมันพังเอาหนังเขามาต่อเอาข้อเขามาติดโอมสารพิษสวาหะพุทธังสรนังมังสังธัมมังสรนังนะหารู สังฆังสรนังอัตถิเอหิยัตตะเอหิเกโก ปัตโตยัตถา พระคาถาประสานนี้ให้มันภาวนาเพื่อรักษาและช่วยประสานอวัยวะภายในได้ดีนักแหลนี่คือพระคาถาสมัยโบราณโบราณและตำนานพิธีของครูบาอาจารย์ที่ใช้กันฉะนั้นหากท่านที่นวดให้ลูกค้าหรือนวดแผนโบราณหรือร้านสปาก็ดีหรือท่านที่รักษาก็สามารถนวดเองได้นะครับรักษาตัวเองนวดไปเองโดยการกดจุดหรือน้ำมันทาที่ตามที่แข้งขาหักกระดูกหักนั้นแล้วก็ท่องพระคาถานี้ไปด้วยจะช่วยให้คาถานั้นต่อติดได้เร็วขึ้นนั่นเองนี่คือความเชื่อแต่โบราณท่านผู้ชมครับและท่านผู้ฟังครับความเชื่อนั้นเป็นเรื่องของส่วนบุคคลโปรดใช้สติในการรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเทปของผมนี้ด้วยท่านผู้ชมครับผมเองยังเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีน้ำมันว่านดินสอฤาษีนะครับท่านสามารถติดต่อผมได้นะครับรวมถึงรับออกแบบเบอร์มงคลเลขมังกรสำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้เป็นเบอร์มงคลเลขมังกรก็สามารถติดต่อพูดคุยกับผมได้ทางไลน์ด้านล่างนี้นะครับ